ทักทายยามเช้านะครับ วันนี้เพิ่งตื่นมาสักระยะนะฮะเมื่อคืนทำท่าจะเป็นหวัดนะฮะก็เลย มาตื่นเช้าเริ่มเริ่มหายแล้วนะครับแล้วก็ มาคุยนิดนึงนะฮะ มันมีเพื่อนๆถามนะฮะว่า ดวงของ นักโทษนะครับ ถ้าเขาอยู่ในที่คุมขังนะฮะ และเผอิญว่าเป็นราศีที่ มีแนวโน้มว่าดวงจะดีนะครับ มีแนวโน้มว่าดวงเราจะเฮงนะครับมันจะเฮงอย่างไรนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในที่ที่จำกัดนะฮะเพื่อนลองนึกภาพเนาะ ฉะนั้นนะครับมันก็จะคล้ายๆครับกับเคสที่ ป่วยไม่สบายนะฮะอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับหรือว่า ป่วยอุบัติเหตุนะครับแต่ต้องนอนพักรักษาตัวนะครับอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันยากถูกไหมว่ามันจะออกไปวิ่งไปเล่นไปทำงานนะฮะมันก็มีพื้นที่ที่จำกัดนะครับ นี่ครับ เป็น คำถามนะฮะที่เพื่อนถามมานะฮะ ก็เลยเอามาคุยกันเช้าๆนะครับว่าเออถ้าเราเจอแบบดวงแบบนี้นะครับมันเป็นยังไงเนาะ มีแบบนึงคืออะไรไหมฮะคือแบบ ทำงาน อยู่บ้านได้เฉยนะครับแล้วก็ กินเงิน กงสีนะครับแล้วออกไปไหนก็ไม่ค่อยได้เพราะว่า บ้าน มันมีที่เฉพาะนะครับแล้วก็ งานมันยุ่งงานมาเยอะนะฮะเพื่อนๆลองนึกภาพเนาะ มันก็เออมันจะยังไงเหมือนกันนะครับทีนี้ฮะก็ต้องบอกว่า ในดวงลักษณะนี้ครับที่ อยู่ในที่จำกัดนะครับ ทั้งโรงพยาบาลนะครับหรือ เป็นนักโทษนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในกรงสีแบบออกไปไหนก็ไม่ได้นะฮะแล้วก็ทุกอย่างเงินมันตายตัวถูกไหมครับ ดวงจะดีในมุมที่เขาอยู่นะฮะ ก็ยกตัวอย่างเลยครับว่าถ้าป่วยไม่สบายอยู่นะฮะอาจจะมีคนที่มาเยี่ยมนะครับคนที่เราเออมีความภูมีความสุขใจมาเยี่ยมคนที่เราอยากเจอมานานมาเยี่ยมนะฮะหรือแผลหายไวนะครับ แล้วก็ ถ้ามีธุรกิจธุรกรรมอาจจะมีคนช่วยเหลือดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออมันก็โล่งโปร่งใจสบายใจนะฮะในความทุกข์กังวลที่อยู่ข้างนอกโรงพยาบาล มันถูก คนช่วยแล้วก็ค่อยๆ ลดน้อยถอยลงคือเราตัวเองไม่ต้องไป บริหารตัวเองไม่ต้องไปทำก็ ไม่เกิดปัญหานะครับอย่างถ้ายังอยู่ใน เรือนจำนะฮะแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหถ้าดวงดีมากๆนะครับหรือแบบดวงกำลังเฮงนะฮะ บอกแล้วว่าเราอยู่ในที่จำกัดนะครับแล้วก็พฤติกรรมหรือขอบเขตและเวลาก็ถูกจำกัดด้วยถูกไหมฮะ เช้าสายบ่ายเย็นจะออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะดีในมุมของความสบายใจขึ้นมานะฮะ มันจะมีคำว่าดีสองแบบดีภายนอกคือดีวัตถุนะฮะเออเงินเข้า แล้วก็ งานดีนะความรักเด่นนะเจอคู่เจอแฟนหรือครอบครัวเด่นครอบครัวดีขึ้นอะไรมันก็เป็นเรื่องของดวงดีถูกไหมฮะ หรือในการงานก้าวหน้าตำแหน่งดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าในมุมของนักโทษนะฮะก็จะเป็นเรื่องของอาจจะ ได้ลดวันนะครับได้วันลดโทษเพิ่มนะก็จะถ้าทำเรื่องยื่นเอกสารอะไรก็ตามนะฮะ หรือถ้ามีห่วงถ้ามีห่วงนะครับภายนอกนะครับ มันจะสบายใจขึ้นนะครับจะสบายใจด้วย คนหรือญาติพี่น้องมาช่วย อะไรที่มันมีปัญหาอยู่นะครับข้างนอก ก็มาช่วยแก้เป็นเรื่องๆมาช่วยดูแลเป็นเรื่องๆนะครับ ลูก สามีภรรยานะครับก็จะมีคนช่วยหรือดูแลนะฮะหรือดูแลกันเองได้ทำให้ตัวเองเบาห่วงไปนะครับแน่นึกภาพนะก็ประมาณอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ มีความสะดวกสบายหรือบางทีเขาว่าชินก็เกี่ยวนะฮะ มาใหม่ๆโอ้โหแบบช่วงดวงก็ไม่ดีฮะ แล้วก็ทุกข์กังวลนะครับนอนกินไม่ได้นะครับห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นนะครับ แต่พอจังหวะที่เออดวงดีนะฮะไอความห่วงมันลดลง และสิ่งที่ห่วงข้างนอก ธุรกิจกิจการ ร้านค้าลูกแฟนนะครับเขาอยู่กันได้ละ เขา มีอะไรที่ดีๆทำให้เราเออชื่นใจนะฮะลูกเรียนดีขึ้น ลูกสอบผ่านลูกสอบไป ได้ในที่เรียนที่อื่นนะครับมีความสบายใจโอ้ลูกสบายใจละ อ่าแฟนนะครับทำงานอยู่ได้ละอ่าหรือว่าร้านค้าตัวเองนะครับพอจะหมุนเวียนพอจะมีคนช่วยเหลือดูแลทำให้ความห่วงมันหายไปนะครับมันก็เป็นการเขาเรียกว่าโชคดีทางใจนะฮะเพราะว่าทางกายมันก็ลำบากถูกไหมมันก็อยู่ในเขตจำกัดนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าอยู่ใน กงสีนะฮะก็อาจจะ เงินเพิ่มนะครับทางครอบครัวเพิ่มเงินแต่ละเดือนให้ หรือให้อิสระในการคิดอะไรบางอย่างได้บ้างนะครับแต่กรอบของงานของเราก็ยังอยู่ที่เดิมถูกไหมฮะ จะไปทำอะไรหยิบจับอะไรบางทีมันก็ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องกินเงินที่เดียวนะครับมันก็จะอยู่ในกรอบนั้นๆแต่มันก็จะดี ในมุมของรายรับเพิ่มขึ้นมาได้หรือได้ไปไหนที่ที่อยากไป หรือบางคนนะฮะบอกว่าเป็นกงสีเหมือนกันแต่ว่ามีกิจการเล็กๆส่วนตัวนะฮะบางทีเปิดออนไลน์อะไรพวกนี้ฮะหรือมี ได้ทำงานอดิเรกที่อยากทำนะครับก็ประมาณนี้ได้นะฮะ หรือแม้แต่ถ้าอย่างที่เพื่อนๆนะฮะที่เขียนมาหาว่าตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรที่อยู่ข้างใน ทำแต่ละวันแต่ละวันให้ พ้นทุกข์แล้วก็เบาความกังวลลงบ้างอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันคงไม่แบบดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าเราก็อยู่ในสถานที่ที่มันมีขอบเขตจำกัดนะครับดังนั้นมันก็ดีในสภาวะที่ มันดีในสถานที่นั้นๆนะครับดีที่สุดในสถานการณ์นั้นๆนะฮะนึกออกไหมฮะ ถ้าอยู่สถานที่นั้นดีที่สุดคืออะไรโอเคมีคนคุยด้วยอ่ะนอนเริ่มชินแล้วอาหารการกินอ่ะเริ่มปรับตัวได้ สิ่งที่ห่วงภายนอก บางเรื่องก็โล่งโปร่งใจหรือมีคนช่วยแก้ไขแทนเรานะครับเนี่ยครับมันก็เป็นความสบายใจเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนี้ครับ เพื่อนๆเคยนึกไหมว่า ถ้าเราขับรถไปนะฮะและมียุง อยู่ในรถเรานะฮะ แล้วเราขับรถไปนะครับความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ยุงมันต้องบิน ตามรถนะฮะหรือว่ายุงมันอยู่ในรถเนี่ย มันต้องแบบ speed บินปั๊บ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 นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่ไหมฮะ มันก็เหมือนกันนะฮะถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ ที่ใดที่มันกำลังพาเราไปนะฮะ เราก็ต้องดีในสถานะของการเป็นเหมือนยุงอยู่ในรถก็ ก็อยู่อย่างนั้นนะครับอืมมันก็ไม่ได้ต้องออกไปข้างนอกถ้าช่วงโชคดีมันก็ถ้าเป็นแบบทั่วไปนะเออโชคดีมันก็มีเรื่องอะไรที่ดีๆแต่อันนี้มันอยู่ในกรอบจำกัดนะฮะ มันเหมือนสภาวะของสถานที่ มันนำดวงเราไปหรือว่า ดีในมุมของสถานที่ที่นั้นนะครับดีที่สุดในสถานะที่เราอยู่ในสถานที่ที่นั้นนะครับประมาณนี้นะฮะนี่ครับคนที่เราอยู่ในกรอบของดวง อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ก็ดีในสภาวะนั้น หรือถ้า กำลังพักฟื้นอยู่นะฮะออกไปไหนไม่ได้แต่มันก็มีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆหรือว่าการฟื้นตัวมันก็ดีในสภาวะที่เป็นตัวเองเป็นอยู่ณขณะนั้นนะครับ โอเคเนาะวันนี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับมีเพื่อนๆก็ถามมาได้นะฮะมันก็มีจริงๆคำถามหลากหลายอย่างนะฮะก็จะเอามาแทรกตอบแบบนี้แหละนะฮะ ก็วันนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะใครที่เดินทางไปไหนทำงานก็ขอให้มีความสุขนะครับใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือว่ามีสิ่งใดที่ อึดอัดใจนะฮะก็ขอให้คลี่คลายหายด้วยไวครับเมื่อวานผมลงคลิป <coughs> ของราศีพิจิกนะฮะ ทำไมช่วงนี้ราศีพิจิกนะฮะชีวิตถึงหนักหน่วงนะครับ ก็ คนเพื่อนๆก็เข้ามานะฮะก็มาระบายได้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราก็มีหลักฐานนะฮะทางโหราศาสตร์นะครับไม่ใช่ว่า เออช่วงนี้ราศีนี้หนักเพราะว่าเออมันก็ต้องมีหลักฐานทางศาสตร์หรือวิชาหรือโหราศาสตร์นะครับมันมีตัวตอบนะครับแล้วก็บอกว่าทางแก้คืออะไรนะฮะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมจะ พยากรณ์ผมก็จะบอกว่าถ้ามันมีเรื่องไม่ดีเนี่ยทางแก้ทางออกมีอะไรได้บ้างนะฮะก็จะพยายาม กำกับคู่กันทุกครั้งนะฮะเรื่องร้ายทางแก้ต้องระวังทางแก้ ช่วงนี้มีเรื่องดีๆทำอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างหรือว่าถ้าช่วงนี้มีความทุกข์มันมีทางออกอะไรได้บ้างนะฮะก็จะพยายามตีคู่กันทุกครั้งนะฮะก็ลองนำไปปรับประยุกต์กันเนาะโอเคนะฮะ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะครับโชคดีมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะในสิ่งที่ทำนะครับในวันนี้แล้วก็ในเดือนนี้นะครับ สู้ต่ออดทน เรายังอยู่ด้วยกันอีกยาวสวัสดีครับ